ไป ไปเบิ่งดู มารวยอยู่ไส มารวย อยู่ไหนลูก โอ้ย มากินนี่ โอ้ย เพิ่งกลับมาเนี่ย เลิกงานมาแล้วก็มาเนี่ย มาเจอเขา โอ้ นั่งหล่อเลยลูกชาย โอ้ย โอ้ย โอ้ อร่อยเลย อืม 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 อร่อยละเต้ อร่อยละเต้ ไปเที่ยวไหนมาเนาะ หืม หืม ไปเที่ยวไหนมาลูก แหม กินอร่อยเลย อืม ยังไง ไปไหน หืม เออ ไปไหน จะไปไหน เรือจะไปไหน หืม ทักทายแฟนๆหน่อยลูก ทักทายหน่อย ยังไง เอายังไง โอ้โห สบายใจเฉิบเลย หืม ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย ทักทายกันหน่อย เร็ว หันด้วย หันมานี่มา เออ ทักทายหน่อยลูก ทักทายกันหน่อย เงา เงาหน่อยเร็ว อืม น้ำหนักเยอะนะเนี่ย ตอนเนี้ย อ้วนขึ้นมาแล้ว อืม เขาละ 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 ดู ดู นั่งหลับ แมวนั่งหลับ แมวหลับ แมวหลับ อี แมวหลับ แมวหลับ